นี่คือเรื่องราวแห่งความหวังและกำลังใจที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้เกิดขึ้นกับผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เยี่ยมชมพื้นที่การจัดการฝึกอบรมและโคกหนองนาในบริเวณเรือนจำ โดยในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ครูพาธรรม และผู้ต้องขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง และในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ผลแห่งความสำเร็จและความร่วมมือร่วมใจของทุกคนทุกฝ่ายที่มาจากน้ำพระราชหฤทัยและยังได้ทรงติดตามการดำเนินงานด้วยพระองค์เอง อย่างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะสานต่อความหวังต่อไป ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ โดยการประยุกต์ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนอง ทำนา เป็นการสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขของพื้นที่ ในระหว่างดำเนินการจะมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิด ฝึกวินัย ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหาจริง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถพึ่งพาตนเองให้ดำรงชีวิตได้อย่างพออยู่พอกิน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เมื่อออกไปภายนอก และช่วยเหลือผู้อื่นที่มีความเดือดร้อน ดอกผลแห่งความสำเร็จนี้มีจุดเริ่มต้นโดยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้รับและน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสานต่อพระราชปณิธานด้วยการลงมือทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโดยเริ่มทดลองทำที่ทัณฑสถานหญิงกลางเป็นแห่งแรกเพื่อทำให้เห็นว่าแม้ในบริเวณที่มีพื้นที่เล็กๆก็สามารถทำได้เพื่อเป็นแนวทางให้ที่อื่นๆนำไปปฏิบัติด้วยตัวเองต่อไป อีกทั้งยังเป็นแนวพระบรมราโชบายที่ทรงห่วงใยในเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเพื่อเสริมความเชื่อมั่นเพิ่มพูนทักษะและความรู้ที่ถูกต้อง เป็นทั้งองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันที่ผู้ต้องขังจะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันหลังพ้นโทษต่อไป ด้วยทรงน้อมนำหลักแนวพระราชดำริของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสู่การปฏิบัติเพื่อความสุขของทุกคนทุกฝ่ายร่วมกัน โคกหนองนาคือการปรับประยุกต์เกษตรทฤษฎีใหม่มาลงสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ซึ่งได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ขนาดเล็ก เพื่อเป้าหมายของความสุข ความสบายใจที่ได้ร่วมกันสร้างพื้นที่เล็กๆในเรือนจำให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่อาหาร พื้นที่ทำงาน ร่วมแรงร่วมใจ พื้นที่แห่งความสามัคคี วันนี้ผู้ต้องขัง 39,081 คน จากเรือนจำ 137 แห่งที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ปี 2563 และผ่านการอบรมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง พร้อมที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ดำรงชีวิตอย่างพออยู่พอกิน ประกอบอาชีพสุจริต กลับสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ผู้ต้องขังทั้งคนไทยและชาวต่างชาติจะได้รับการฝึกอบรม 14 วัน ทั้งด้านทฤษฎี ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และลงมือปฏิบัติสร้างโคกหนองนา แหล่งอาหารพอกินให้เป็นจริง
หลังจากที่ได้เข้าโครงการของ พระองค์ท่านนะคะ แค่ 14 วันทำให้ความคิดเปลี่ยนเลยค่ะ
คืออย่างพวกเราออกไปพ้นโทษเนี่ย หางานเขายาก แต่ที่คือเนี่ย วิชาที่สามารถเอาตัวรอดได้
การสร้างโคกเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัย การทำหนองเพื่อเก็บน้ำหรือการทำ คลองไส้ไก่นะเพื่อให้พื้นที่เรามีความชุ่มชื้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ผมมีความรู้เรื่องของการทำเกษตรให้มากขึ้น
โคกหนองนาสามารถเป็นที่พักอาศัย สามารถเป็นแหล่งอาหารที่ทำให้เรามีกินมีใช้ พอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ มันคือชีวิตของดิฉันเลยค่ะ
ที่สำคัญได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนแนวคิดสร้างความหวังเพื่อให้ผู้ต้องขังพร้อมกลับสู่สังคมด้วยความเชื่อมั่นในตนเองมีเพื่อนมีมิตรมีความรู้มีอาชีพสุจริตพึ่งพาตัวเองได้เป็นแนวทางในการก้าวย่างสู่ชีวิตใหม่อย่างมั่นคง
เราเนาะเรา ต้องโทษด้วยคดียาเสพติด มันเป็น สิ่งที่หาเงินเร็ว เร็วมาก แต่ชีวิตไม่ยั่งยืน ตั้งแต่หนูมาทำโคกหนองนานี่ก็ทำให้ความคิดหนูเปลี่ยนค่ะ ออกไปแล้วก็เราทำอาชีพแบบนี้เราก็ทำได้ เราทำอาชีพที่สุจริต มีกินพอกินพออยู่พอใช้
หลังจากที่ได้เข้ามารับการอบรมแล้วเนี่ย มันทำให้เราได้คิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราสามารถจะเอาทฤษฎีแล้วก็ปรัชญาของโคกหนองนาเนี่ยไปปรับใช้ได้หลายอย่าง ให้เรารู้จักอยู่อย่างพอเพียง ปลูกในสิ่งที่เรากินกินในสิ่งที่เราปลูก เนลสันแมนเดลาครับเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าประเทศนั้นมันเป็นยังไงเนี่ยให้ดูว่าประเทศนั้นจัดการกับคนที่จนที่สุด ต่ำต้อยที่สุดในประเทศนั้นอย่างไรในหลวงรัชกาลที่10ท่าน ยังทรงเล็งเห็นพวกเรายังเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของพวกเราส่งครูพาธรรม ส่งจิตอาสาทั้งหลายมาสอนพวกเราเรายังได้วิชาความรู้พวกนี้ออกไป
อยากจะขอบคุณพระองค์ท่านครับ เพราะว่าท่านให้โอกาสพวกเราครับ หลังพ้นโทษนี่ผมจะเอาที่ของผมส่วนหนึ่งครับ เป็นทำโคกหนองนาครับ ออกไปก็ปฏิบัติเลยครับ
เรื่องราวแห่งความหวังและกำลังใจผ่านโครงการพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังจากน้ำพระราชหฤทัยที่สาดส่องนำทางให้ผู้คนที่เคยหลงเดินทางผิด ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองยกระดับจิตใจเติมความรู้เปิดความคิด กลับคืนสู่สังคมด้วยชีวิตใหม่อีกครั้ง
มี น้ำพระทัยที่ ทรงเมตตามากกับลูกๆอย่างพวกเราที่ว่าท่านทรงทอดพระเนตรเห็นว่า สิ่งที่พวกเราที่ว่าคนอื่นที่คนภายนอกเรียกว่าคนในคุก ว่าตอนแรกไม่มีความหมายแต่ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นว่าพวกผมอะ เหมือนลูกท่านอีกคนนึงที่ว่าให้โอกาสให้ความรู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสามารถกลับตัวเอาไปใช้กับชีวิตข้างหน้าได้ครับผม
I want to thank His Majesty for giving me the opportunity to have the Thai smile. As they always say that Thailand is a land of smile, and we found that smile here doing Khok Nong Na of compassion and hope.